ดุเดือดเลือดพล่านแล้วครับในรอบในครั้งแรกที่เจอกันมาซ้ายมือครับ แปดแสนเล็กราชานนท์นี่คุณพ่อเขามาถอดมงคลเองเลยครับ คือบักแปดแสนหรือว่าซุปเปอร์เล็กสอนอีสานฮะยอดมวยดังในอดีต
ครับ
ฉายาหมัดรีโมทหรือว่าฉายาบักแปดแสนนะเอาลูกชายชื่อแปดแสนเล็กตามเลย
ครับสมัยอดีตนั้นแปะ บัก แปดแสนเล็กครับ
เป็นน้องแท้ๆนะครับของ
เป็นลูกเลยครับลูกชายอ่าลูกชาย
ด้วยลูกชายครับลูกชายพ่อมาพ่อมาให้กำลังใจลูก
ครับ
บักแปดแสนในอดีตนั้นก็เป็นมวยระดับเงินแสนนะครับ
โอ้เป็นยอดยอดมวยเอกเลยของลุมพินีในยุคนั้นนะครับ
แต่ว่าวันนี้ต่อเขาหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับ
เอาชนะมาแล้วครับเพื่อความสมดุล โอ้โหวันนั้น แล้ววันนี้นะวันนั้นบันทึกไว้แล้วนะคุณธนกร
ครับก็ถือว่าเป็นความดุเดือดเร้าใจในรอบสองเดือนครับ คู่มวยดูเดือดแห่งปีต้องเรียนแฟนมวยครับว่าสองเดือนเราจะคัดเลือกมาหนึ่งคู่
เวล
แล้วก็ทั้งปีนั้นมีอยู่หกคู่ที่ถือว่าเป็นสุดยอด
แล้วก็ไปพิจารณากันโดยละเอียดนะครับ
ครับ
คุณชัยทัศน์คงจำได้คู่นี้ฮะต่อยกันฟันยางปลิวเลยนะ
<laughs> ช็อตเด็ดนะครับ ช็อตเด็ดเจ็ดสีครับ
เอาครับวันนี้ต้องดูครับพลังกำปั้นของฟ้าพยับควายทองยิมศิษย์รักของเสียจางควายทองครับ
เป็นอี <laughs> เป็นอีสานต่ออีสานอีกแล้วนะครับ
เออน้ำยืนอุบลครับแปดแสนเล็ก
เมืองดอกบัวเจอกับมวยจาก
หนองหาน
ดินแดนบั้งไฟล้าน
โอ้หนองหานอุดรธานี
อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกพฤษภาแล้วครับบัง บั้งไฟล้านขึ้นอีกแล้วครับ
เอาแล้วโอ้โหหมัดซ้ายหมัดซ้ายของ ฟ้าพยับนี่เกร็งแน่นครับ
โอ้โหอุ้ยเอาครับมาเป็นชุดครับ
มา มัวแต่ง้างครับแปดแสนเล็กชิงต่อยก่อนเลย
เจาะยางขว้างกระจก้ครับเมื่อสักครู่แล้วไม่ใช่ทีเดียวนะครับหนึ่งสองสามเลยครับ
โอ
เป็นมวยที่ว่ากันว่าสายเลือดที่โอ้ยเนี่ยครับแข้งขวาซ้ายครับเกือบไปครับไม่โดน
ฟ้าพยับนั้นซ้อมที่ค่ายใหญ่เงินครับค่ายเพชรพญาไทหรือค่ายเกียรติเพชร ส่วนแดงนั้นซ้อมค่ายใหญ่เงินครับค่ายราชานนท์
อีกครั้งครับท่านว่ากันอย่างนี้แหละครับคราวที่แล้วนั้น
โอ้
ซีดแหละครับแฟนพันธ์แท้ดูชมไปแล้วก็ซีดไปด้วย
ครับต้นต้นนั้นฟ้าพยับครับต่อยซ้ายเตะ บักแปดแสนเล็กโดนแล้วแกว่งไปแกว่งมาครับแต่ว่าพอช่วงปลายปลายครับ
โอ้
ทนได้ไปปลายก็ขอคืน
คู่นี้ท่านที่เป็นโรคหัวใจก็ต้องระวังด้วยนะครับ ผลเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมด้วยครับ
ก็ อยากเห็นเลยครับ เห็นคู่ดุเดือดเร็วๆครับ ล้างสองมีไว้ให้สำหรับ นักชกที่ลงทุน
อ้าวครับตอนนี้มาแล้วครับ
โอ้
โชว์หมัดเพลงหมัดเริ่มตั้งแต่ยกต้นๆแล้วครับแปดแสนเล็ก
นี่เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งแรกนั้นแปดแสนเล็กเชือดเฉือนชนะไป
ครับ
ใช่แล้วครับ นะร่วมกับเกียรติกีรินครับศุกร์ที่สิบเก้าเมษายนที่โรงเรียนวัดไตรรัตนากร หรือวัดตะเคียนนะครับอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ดูรุสลีเกษตรพัฒนาอำนาจ เกษตรพัฒนาป้องกันแชมป์และฟ้าลั่นจูเนียร์ขึ้นเวทีถ่ายทอดสดเริ่ม สองโมงครึ่ง สิบเก้า เมษายน
ครับแล้วก็ รายการวันที่ห้าเมษายนครับศึกเกียรติเพชรเดี๋ยวเรียนให้ทราบครับยิ่งใหญ่ในรอบหลายปีของวงการมวยครับ
ครับ ก็มีอะไรดีๆรวมอยู่ที่วันที่ห้าเยอะมากครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราชมกันก่อนยกที่สอง
เอาครับ
โอ้เดือดแล้วครับคู่นี้
โอ้โหสับครับปักลูกทอยลงไปครับ
อืม
ตั้งศอกตรงๆแล้วอัดลงไปนะครับ
โอ้อาครับแข้งซ้ายแลกกับ แข้งขวาครับกับหมัดซ้ายดูครับเจาะยางก่อน
อ่า
ดุเดือดไม่ดุเดือดครับ
อ่าเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดทั้งสองคนแล้วครับ
อาจจะพูดภาษาบ้านๆก็เขี้ยวเจอเขี้ยวแล้วครับคู่นี้
โอ้ไม่น่าเชื่อครับอายุสิบเก้าปีเท่ากันนะครับมวยคู่นี้
ดูครับฟ้าพยับหมัดซ้ายนี่ยังไม่ปล่อยเลยครับหมัดเด็ดของฟ้าพยับยังไม่ปล่อย หาช่องยังไม่เจอ แปดแสนแล้วนี่ชิงต่อยทุกครั้งเลย
ก็ออกได้เร็วกว่าครับอาวุธ ที่เรียกว่าสปีดของอาวุธนั้นเร็วกว่าอ้าวนี่ครับแข้งขวา
สายเลือดดีครับแปดแสนเล็ก
โอ้มาแล้วครับแข้งซ้ายของฟ้าพยับ โอ้ยมาครับสองดอก
โอ้โหหมัดขวามาครับ
อุ้ยสับ
ศอกโอ้โห
โอ
อาวุธน่ากลัวมากครับ
้
เอาละสับ ต่อยสับสับ
โอ้โหดูครับแม่อาวุธของเขาครับ แต่ว่าฟ้าพยับยังเฉยๆครับ โดนไปก็ยังทนได้
คู่นี้ชกเสร็จก็ต้องก็ต้องเช็คประสาทด้วยนะ
แม่ต้องโอ้ศอกนี่ต้องระวังนะครับ ไม่บังไม่กันนั้น
โอ้
โดนเปลือกตาโดน
เป้าเดียวเป้าเป้าบนอย่างเดียวเลยคู่นี้โอ้หมัดซ้ายไปแล้วครับต่อยแล้วครับ
คนละชุดไหม คนละชุดไหม เอ้าขวาขวา เอาเลยครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจ อนุญาตให้ใช้นิ้วปิดตาได้ครับ
ดูครับพวกเล่นไม่ค่อยบังเลยฮะ ออกออกอะไรก็โดนเลยนะคุณธนกร
โอ้ยเอาครับปักไปอีกแล้วครับไม่ใช่ฤาษีบทยาครับแต่ว่าปักลงไปเฉยๆ
แต่แสนเล็ก โอ้โหกล้าจริงๆครับ
โอ้เอาครับยางครับ
นี่ต้องชกให้ชกให้ถูกใจคุณพ่อนะ โอ้ไม่เอาครับไม่ซ้ำไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ยอดเยี่ยมครับน้ำใจนักกีฬา
โอ
ถือ้ว่าเป็นสุภาพบุรุษครับเป็นสุภาพบุรุษ
ต้องชม ต้องชมครับลูกนี้ครับมาครับมาครับสู้กันแบบใสสะอาดดีกว่ามีเสน่ห์มากกว่าครับ นี่คือมวยไทยเสียบครับมาแล้วครับอ้าวครับขวากับซ้าย
จะนั่งในดวงใจของแฟนมวยเจ็ดสีได้ก็ต้องแฟร์ทุกอย่างครับโดยเฉพาะน้ำใจนักกีฬานั้นต้องยอดเยี่ยมครับ
ถ้า ต่อยได้อย่างนี้ก็ติดตาแล้วครับ ได้อย่างนี้ก็ติดตาแล้วครับ อ่าแล้วครับพักให้น้ำครับ
นำเอาสุดยอดโปรโมเตอร์ของเมืองไทยทรงชัยรัตนบันเสียเนาวชิรัตน์ วชิระรัตนวงศ์แล้วก็คุณทุนเกียรติเพชรจัดศึกคู่มวยครับที่แฟนมวยไม่มีโอกาสได้ดูก็จะมีโอกาสได้ดู
ครับ
แสงมณีเจอกับประจันฉายพลกฤษเจอกับหยกเพชรวันฉลองเจออินทรีขาววันเฉลิมกับธงชัยเพชรทวีกับธนนชัยยอดทองไทยกับฤทธิเดช
ตามกันต่อครับยกสาม
ห้ามกระพริบตาแล้วครับยกนี้ ยกที่สามแล้ว
ใครจะสุดยอดกว่าครับ
แปดแสนเล็กกับฟ้าพยับครับคู่เดือดมาแล้วรอบหนึ่ง
ร้อยยี่สิบเก้ากับร้อยสามสิบ
โอ้ชกกันยังก็โกรธข้ามปีกันเลยนะ
โอ้ศอกครับ ดูครับหมัดไม่โดน แม้แต่ว่ายังไม่โชว์เพลงเข่าครับ โอ้สับครับ
ฟ้าพยับนั้น
ใครดีใครอยู่ครับ
ฟ้าพยับนั้นสงสัยนะครับว่าแพ้ได้ยังไงครับคราวที่แล้ว
โอ้
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
โอ้ศอกซ้ายเต็มคางครับ
เรียบร้อย
นับไม่ไม่ต้องนับถึงสิบแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ก็เป็นการชนะแบบที
โอ้โห
เค โอฮะนับไม่ถึงสิบครับ
ขอเสียงข้างล่างด้วยครับ
เด็ดขาดเลยครับ โอ้โดนศอกครับไม่ทันระวังครับศอกซ้ายงัดเข้าไปเปรี้ยงเดียวจบครับ
ขอข้างล่างนะครับเสียง เทคนิคมีภาพช้าไหมครับขอชมหน่อย
โอ
เด็ดขาดไป้เลยครับ ไม่ต้องสงสัยกันให้จบไปเลยครับดูภาพช้านะครับ ก็วัดดวงกันนะครับโอ้แต่ว่าสุดท้ายฟ้าพยับโดนจังกว่าครับ ดูนะครับ โอ้โหซ้ายเต็มๆเลยครับลูกนี้
โอ้ตั้งใจศอกเลยครับดูครับง้างแล้วก็โชะครับ
มวยขวานะครับ แปดแสนเล็กแต่สับด้วยซ้ายครับ โอ้โห ชนะอีกครั้งครับรางวัล